สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายรอบนี้จะให้คุณกับท่านด้านการเงินเต็มๆเลยค่ะ นั่นก็หมายความว่าท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ หากที่ผ่านมาท่านใดที่การเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้น ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ดาวพุธย้ายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากวันที่ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ถ้าท่านคาดหวังเงินจากส่วนใด ท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะ หากกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม การเงินของท่านก็จะเข้ามา ท่านจะได้รับข่าวดี ลุ้นและรอคอยสิ่งใดจะสมหวัง ดวงดีในรอบปีนะคะ หากการเงินของท่านติดขัดมีปัญหา ท่านจะแก้ไขได้ ปากมีเสน่ห์พูดจาเป็นเงินเป็นทอง คำพูดคำจาของท่านดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ และด้วยบุคลิกท่าทางดูมีเสน่ห์มีออร่า ท่านจะเป็นคนที่มีเครดิตดี มีคนเข้ามาให้โอกาส โอกาสใหม่ๆด้านการเงินจะเข้ามาหา หากมีการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จนะคะ คุยงานดีลงาน ช่วงนี้จะส่งผลดี เกิดข่าวดี เกิดเรื่องคาดไม่ถึง ดาวพุธเป็นตัวแทนของการเงิน และการย้ายครั้งนี้เป็นมหาอุดเป็นเกษตราธิบดี อะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดไม่ฝัน มักจะเกิดขึ้นกับท่าน มีดวงได้เงินแบบปุบปับฉับพลัน งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียง จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน และจะส่งผลดีกับท่านด้านการเงินด้วย มีดวงได้เงินพิเศษ จากงานพิเศษ บางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต หรือจะมีเงินจำนวนเยอะๆ หมุนเวียนเข้ามาในบัญชีของท่าน ท่านใดที่เป็นนักลงทุน จะได้ผลกำไรจากการลงทุนแบบคาดไม่ถึงหากค้าขาย โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ยอดขายของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้นแบบน่าชื่นใจ ไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ และจัดโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจให้ใจลูกค้า แต่มีข้อแม้ มีข้อแม้ว่าอย่าเอารัดเอาเปรียบ ถ้าสินค้ามีตำหนิบอกไปตรงๆ สมมุติหากท่านขายอาหารขายผักสดผลไม้ ท่านก็ต้องบอกลูกค้าไปตามตรงแจ้งลูกค้าล่วงหน้าว่าถ้าเกินกี่วันกี่วันของถึงจะถึงนะคะ เพราะว่าอยู่จากห่างไกลจากที่ท่านส่ง หรือว่าหากเกินกี่วันไปแล้ว สิ่งของที่ท่านส่งไปอาจจะไม่เหมือนตอนที่ลูกค้าเห็นณตอนนี้ เพราะหากท่านเปิดใจคุยกับลูกค้าโดยตรง ลูกค้าจะรับได้ ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้ ถ้าลูกค้าอยากได้ยังไงลูกค้าก็สั่ง ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะต้องตรงไปตรงมา การที่ท่านเป็นคนตรงไปตรงมา ท่านจะได้ใจอีกฝ่าย การพูดคุยจะง่ายขึ้นคล่องขึ้น พูดง่ายๆ คือพูดง่ายขายคล่อง โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์ พนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์ นายหน้าคนกลางซื้อขายแลกเปลี่ยน สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน ดวงการเงินของท่าน ไม่ธรรมดาแน่นอน วาจาเด่น บวกกับไอเดียลื่นไหลปฏิภาณไหวพริบดีฉลาด ใช้หลักการในการใช้คำพูดมากขึ้น มีสติในการพูดคุยมากขึ้น แนะนำนะคะ ชาวสิงห์ดวงเด่นแบบนี้แล้ว อย่ารอช้า เด็ดขาด สิบกว่าวันนี้ ถึงแม้ว่าท่านจะทำงานประจำเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ค้าขาย แต่ถ้าอยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองในทุกรูปแบบเช่น อาจจะขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักเคารพหรือว่าไว้ใจ ขอกู้ขอยืมเงินจากใครก็ตาม หรืออยากจะยื่นเอกสารเพื่อขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน ให้ท่านรีบพูดรีบคุยได้เลยนะคะ รีบยื่นเอกสารเช็คให้เรียบร้อยก่อนจะยื่น เพราะว่าช่วงนี้ชาวสิงห์ ท่านจะมีเรื่องเฮงๆเกี่ยวกับการเงิน ถ้ากำลังตกลงผลประโยชน์ต่างๆจะสำเร็จ ท่านใดที่มีลูกน้อง อ่า ท่านใดที่มีลูกหนี้ ลองเข้าไปทวงถามดูนะคะ ค่อยๆพูดใช้เหตุผลมาอ้างอิง โอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนมาบางส่วนนั้นมีสูงมาก มีโชคลาภจากทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าโลกโซเชียลออนไลน์เช่น จู่ๆก็มีคนโอนเงินให้ท่านใช้ด้วยเสน่หา ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ บางท่านได้อย่างเสียอย่างเสียหายหรือว่าเจ็บป่วยแล้วได้เงินมาก็มี ท่านจะได้รับเอกสารด้านการเงินหรือว่าจะมีการจัดการ จะมีการจัดการเอกสารเรื่องเงินเงินทองทอง มีการเซ็นหนังสือสัญญาเรื่องการเงิน อาจจะเป็น เรื่องจบปัญหาหรือว่าเซ็นเพื่อรับเงินหรือ อาจจะเป็นการเซ็นหนังสือเรื่องงานก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านจะสบายใจเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หาเงินง่ายหมุนเงินคล่อง มีคนคอยให้การช่วยเหลือดี บางท่านโชคดีมีคนยกทรัพย์สินให้ ท่านจะสังเกตได้ด้วยตัวของท่านเองเลยว่า การเงินของท่านไม่ฝืดเคืองเหมือนช่วงที่ผ่านมาและ จะบอกว่าหมุนเงินง่ายแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ไวไม่ผิดแน่นอนสำหรับการใช้คำนี้ท่านใดที่มีภาระหนี้สิน ท่านจะจัดการได้ดีค่ะ บางท่านผ่อนผันหนี้สินสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อถ้าพื้นฐานดวงดีๆแบบนี้นะคะ ท่านก็มีโอกาสได้เงินเทวดาด้วยนะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามหรือว่าอยากได้อะไรก็ตามซึ่งเป็นสิ่งของที่มีราคา แต่ท่านสามารถจับจับต้องได้คืออยู่ในขีดจำกัดที่ท่านสามารถซื้อได้ท่านจะได้มาในที่สุดนะคะอะไรที่เป็นของของเราเมื่อถึงเวลาเราจะได้มายังไงเราก็ได้ และจะได้มาในช่วงนี้ค่ะ ท่านมีดวงได้สิ่งของถือว่าโชคดีที่สุดในรอบปีโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะได้สิ่งของบางท่านได้โทรศัพท์หรือว่าอาจจะได้อุปกรณ์การทำงานที่ค่อนข้างมีราคาแพงๆแบรนด์ดังๆได้ทานอาหารอร่อยๆที่ไม่ได้ทานมานานหากรับ งานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้ท่านแทบไม่ได้ใช้เวลาส่วนตัวงานเข้ามาดีงานเข้ามาเยอะถ้ามีการนำเสนอหรือว่ายื่นโปรเจกต์ใดก็ตามนะคะนำเสนอสินค้า ยื่นโปรเจกต์ขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะได้รับการอนุมัติได้รับข่าวดีให้รีบลงมือทำนะคะในสิ่งที่บอกมาตั้งแต่ต้นจนจบหากตรงกับท่านไม่ว่าจะเป็นใน ด้านใดก็ตามหรือว่ามิติใดก็ตามให้ท่านรีบลงมือทำแต่ก็อยากขอทิ้งท้ายนิดนึงการได้มาของแต่ละท่านนั้นจะแตกต่างกันออกไป แต่ท่านจะต้องได้จะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ฉะนั้นวาสนาเด่นเช่นนี้แล้วอย่านั่งรอนอนรอท่านจะต้องรีบลงมือทำโดยโดยภาพรวมดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านจะโชคดีมากๆหนึ่งเรื่องนั่นก็คือการเงินรายรับเพิ่มขึ้นรายจ่ายอยู่ในช่วงที่จ่ายได้นะคะอย่ารายจ่ายไม่มีอะไรที่แบบตกอกตกใจไม่มีรายจ่ายจำนวนเยอะๆเข้ามารีบทำนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหรือว่าหลังจากวันคือ ยี่สิบแปดกันยายนไปแล้วท่านจะเหนื่อยมากกว่า ช่วงนี้จึงจะสำเร็จอยากยื่นกู้ให้รีบทำถ้ามี อะไรที่ทำแล้วต้องได้เงินแน่นอนและสิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน โชคดีมีความสุขได้โชคได้ลาภกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณ Super Thanks กราบขอบพระคุณสำหรับคำติชมและคำแนะนำกราบขอบพระคุณน้ำใจดีๆที่มอบให้รางวัลพิเศษที่เข้ามากราบขอบพระคุณสำหรับท่านใดที่ช้อปปิ้งในช่องคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้สวัสดีค่ะ